สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นไปตามสัญญาที่ว่ารายการรักเมืองไทยจะชวนสนทนาเรื่องของ CPTPP โดยไม่จำกัดเวลาว่ากันอย่างนั้นจะได้เข้าใจให้ชัดเจนและคราวที่แล้วเป็นการจัดรายการครั้งที่หนึ่งที่เราได้อธิบายว่า <coughs> CPTPP ชื่อเรียกยากเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยนอกจากการรวมกลุ่มการค้าขายนี่แหละเป็นเรื่องหลัก นะครับจากนั้นท่านอาจารย์ปิติศรีแสงนามก็ได้อธิบายรายละเอียดอื่นๆผมทำหน้าที่เหมือน ตัวแทนท่านผู้ชมที่ไม่รู้เรื่องนี้เอาจริงๆนะฮะก็ค่อยๆเข้าใจคราวที่แล้วเราทิ้งประเด็นไว้ว่าหนึ่งในประเทศที่เข้ามาร่วมในตอนต้นๆจากสี่ประเทศหลักเนี่ยนะคือสหรัฐอเมริกาในสมัย ท่านบารักนะครับแล้วก็ต่อมาคุณทรัมป์ก็ถอนตัวไปเขาก็มีเหตุผล ของเขาแต่ญี่ปุ่น กลับยังยืนหยัดอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันต่อว่าเพราะเหตุใดญี่ปุ่นจึงยังให้ความสำคัญแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ ช่วงเวลาปกตินะครับที่เราจัดรายการนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สนับสนุนหลัก ของรายการรักเมืองไทยก็คือบริษัทดอนเมืองโทลเวย์จำกัดเขามีโครงการนะครับซึ่งผมไปร่วมทุกปีก็คือโครงการที่เรียกว่าใบเสร็จ ให้โชคนะครับก็มีรางวัลทุกๆปีก็จะทำครั้งหนึ่ง นะฮะเดิมทีเดียวเนี่ยจะสิ้นสุด ใน เดือน เมษานะครับมีนาเมษานะฮะแต่ว่าโควิด เพราะฉะนั้นก็จึงเลื่อนรายการไปตามที่ปรากฏบนจอ นะฮะจาก เวลาเดิมนะครับเป็นถึงสิ้นสิงหาคมเลยครับก็ โปรดติดตามต่อไปนะครับขอบพระคุณนะครับก็ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช.
สวัสดีครับอาจารย์ครับขอบพระคุณที่เราจะต่อเรื่องนี้กันจนกว่าจะหมดแรงกันไปทั้งคู่
ครับสวัสดีครับ ครับยินดีครับ ครับครับ
หรือจนกว่าท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
คราวที่แล้วพูดทิ้งท้ายไว้เรื่องที่คุณทรัมป์
ทรัมป์
ท่านถอนก็
ครับ
ก็ว่าของท่านไปนะมีเหตุผลของท่าน
ครับ ครับ
แต่คราวนี้เออผมนึกขึ้นมาอีกคำถามหนึ่ง เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีจีน
ไม่มีครับ
มันเกี่ยวข้องกับที่อาจารย์บอกไหมว่าเขาจะบล็อกกันนะ
ครับ อ่า ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยเอ่อตั้งแต่เป็น Pacific Four เริ่มคุยกันปี
อืม
สองพันหก-สองพันเจ็ดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นประธานาธิบดีของอเมริกาที่ดึงอเมริกาเข้ามาใน Trans-Pacific แล้วก็ทำให้สมาชิกเพิ่มจำนวนมากขึ้นเลยเนี่ย
ครับ
คือ จอร์จ ดับเบิลยู บุชนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอถึงปี สองพันแปด มีการเลือกตั้ง
อืม
สองพันเก้า บารักโอบามาเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยสำหรับอเมริการู้แล้วแหละว่า ภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงที่สูงสุดของอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ภัยก่อการร้ายต่อไปละ
อืม อืม ครับ
แต่มันคือการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่บารักโอบามาใช้
อืม
ในการที่จะปิดล้อมจำกัดเขตการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ย
ครับ
บารักโอบามาก็ยังเชื่อในวิธีการที่อเมริกายังสามารถจัดระเบียบโลก
ครับ
ก็คือไปทำในเรื่องของการนั้นมันเป็นเรื่องการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจใช่ไหมล่ะ
ครับ
อยากจะปิดล้อมการจำกัดเขตจำกัดเขตการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจ
อืม อืม
ก็ต้องใช้กฎกติกาทางด้านการค้าการลงทุนเข้ามา
ครับ ครับ
ดังนั้นบารักโอบามาก็เป็นตัวตั้งตัวตีครับในการให้อเมริกาเป็นพระเอกเป็นผู้เล่นหลักในการเจรจาการค้าในสองกรอบ
อืม ครับ ครับ
กรอบหนึ่งก็ชื่อว่า Trans-Pacific Partnership ที
อืม
พี พี ที่พูดเราอยู่
ครับ
แล้วก็แน่นอนมีประเทศสมาชิกรอบมหาสมุทรแปซิฟิกแต่โดดเดี่ยวจีนเอาไว้
ครับ
แล้วก็เดินหน้าสร้างกฎกติกาการค้าที่โดดเดี่ยวจีน เพราะในเวทีที่ใหญ่กว่านั้นคือ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยจีนเข้าเป็นสมาชิกได้ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง
ครับ
ละ
ครับ
นะครับ ในขณะที่อีกเวทีหนึ่งซึ่งบารักโอบามาก็เล่นด้วยก็คือ ที ทิปส์ ที ทิปส์ เนี่ยคือ Trans-Atlantic
อืม
Trade and Investment Partnership เพราะอเมริกาเนี่ยอยู่ทั้งฝั่งแปซิฟิกใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับใช่
ที่เรียกว่า West Coast
ครับ ครับ
แล้วก็ East Coast เนี่ยฝั่ง
ครับ
แอตแลนติก
แอตแลนติก
ก็ไปจับมือกับยุโรปนะครับแล้วก็วางกฎกติกาการค้าการลงทุนในโลกเพื่อโดดเดี่ยวจีนอีก
อืมอืม
นะครับ
double block เลยนะ
แต่แน่นอนว่าไอ้การเจรจาการค้าการคุยเรื่องพวกนี้ในขณะเดียวกันก็พิทักษ์ผลประโยชน์ของบริษัทอเมริกาด้วยเนี่ย
ครับ อืม
มันช้าครับ มันใช้เวลายืดเยื้อปกติเขตการค้าเสรีเนี่ยเจรจาบางทีใช้เวลาเจรจากันห้าปีหกปีกว่าจะเจรจาเสร็จแล้วมีผลบังคับใช้ก็มีเวลาอีกมีผลบังคับใช้ไปแล้วกว่าจะทอดเวลาให้กฎกติกาพวกนั้นตารางลดภาษีพวกนั้นมันทำได้สมบูรณ์เนี่ยบางทีอีกสิบห้าปี
อืม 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 ครับ
เพราะฉะนั้นกว่ากฎกติกาที่จะปิดล้อมโดดเดี่ยวจีนทำสำเร็จเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาชั่วชีวิตหนึ่งเลย
ครับ
สำหรับนักรัฐศาสตร์สำหรับนักการเมืองสำหรับคนที่เป็น statesman อาจจะรอได้
ครับ
แต่สำหรับคนที่เป็น businessman อย่างโดนัลด์ทรัมป์รอไม่ได้
ครับ ครับ อือฮึ
โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาจากการเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ดำรงตำแหน่งต้นปี สองพันสิบเจ็ด ถูกต้องไหมครับ
ครับ
พอเริ่มต้นดำรงตำแหน่งปุ๊บโดนัลด์ทรัมป์ยกเลิกหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ที ทิปส์ ไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม
ที พี พี
อือฮึ
นะครับ อเมริกาเนี่ยประกาศถอนตัวจาก ที พี พี วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนหลังจากทรัมป์ขึ้นมา
ครับ
เพราะทรัมป์มองว่าการไปนั่งรอจัดระเบียบแบบนี้เสียเวลา
ครับ อืม
วิธีการที่ดีกว่านั้นคือก็ตั้งกำแพงการค้ากับจีนไปเลยสิทำสงครามการค้ากับจีนโดยตรง ในขณะเดียวกันก็ปิดล้อมจำกัดเขตจีนโดยการใช้การเจรจาแบบทวิภาคีคือสองฝ่ายอเมริกาไปคุยกับประเทศหนึ่ง
ครับ
แล้วใช้ความเป็นพี่เบิ้มบีบให้ประเทศนั้นทำตามสิ่งที่อเมริกาต้องการ
ครับ
วิธีการนี้ง่ายกว่า
ครับ
แต่ว่าแน่นอนมันก็เป็นวิธีการแบบ businessman นะนะ มันไม่ได้เป็นวิธีการแบบ statesman นะครับ
ครับ
เรื่องราวก็เกิดขึ้นว่าอ่ะพออเมริกาถอนตัว ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
คำถามคือแล้วโอ้โห เจรจากันมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อ่ะ
ครับ
นี่ปี สองพันสิบเจ็ด เจรจากันมา สิบ ปีแล้วอ่ะ พออเมริกาถอนตัวปุ๊บ จะทิ้งเลยไหม ที พี พี
อือฮึ
คำตอบก็คือกลุ่มที่ยังเหลืออยู่อีก สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยครับ ก็มาพบกัน
ครับ
พฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ในการประชุมเอเปกที่เวียดนาม
อืม
ที่เมืองดานังนะครับ คุยกันแล้วญี่ปุ่นก็เป็นโต้โผแล้วบอกว่าต้องเดินหน้าต่อ
ครับ
นะครับทำไมญี่ปุ่นต้องให้เดินหน้าต่อ
ครับ
สิ่งที่ญี่ปุ่นอยากเดินหน้าต่อเนี่ยมองด้วยเหตุผลได้สองมิติ
ครับ
มิติแรกคือมิติเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก
ครับ
เศรษฐศาสตร์กระแสหลักก็จะเชื่อมโยงกับที่สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกัน
ครับ
นั่นก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนคุม supply chain ของโลกถูกต้องไหมครับ ญี่ปุ่นเนี่ยลงทุนทั่วโลกเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็ลงทุนในเวียดนาม ในมาเลเซีย ในชิลี ในทุกประเทศทั่วโลก ดังนั้นถ้ายิ่งมีเขตการค้าเสรีที่มีประเทศสมาชิกเยอะๆ ญี่ปุ่นก็สามารถรวบรวมถิ่นกำเนิดได้เยอะได้ง่าย
ครับ ครับ
สินค้าที่ญี่ปุ่นคุม supply chain อยู่ มันมีอยู่ทั่วโลกอ่ะ ก็สามารถไปค้าขายได้โดยภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้เป็นเหตุผลเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก
ครับ
สำหรับเหตุผลทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองหรือว่า political economies บางคนอาจจะเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจ
ครับ
ก็คือเขามองว่าในที่สุดอะอเมริกาเองก็จะต้องกลับเข้าสู่ระเบียบโลกพวกนี้แหละ
อือฮึ
อเมริกาไม่สามารถจะเดินหน้าโดยรีพับลิกันที่นำโดยทรัมป์ได้ตลอดไปถูกต้องไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งพออเมริกาเปลี่ยนประธานาธิบดี อาจจะกลับมากลายเป็นฝ่ายเดโมแครตอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อเมริกาก็ต้องการเข้าสู่ระเบียบโลกแบบนี้ใหม่
ครับ
จะมาเล่นนอกกติกาทำลายกฎองค์กรการค้าโลกแบบที่โดนัลด์ทรัมป์ทำมันทำได้ไม่ได้ยั่งยืนหรอก
ครับ
แล้วเมื่อวันที่อเมริกาจะกลับเข้ามาเจรจาใหม่ วันนั้นถ้าคุณสามารถเจรจาได้จบไปก่อนนะ
อืม
อเมริกาต้องมาขอเคาะประตูนะ
อืมอืม
จะขอเข้าร่วมกฎกติกานี้ด้วยนะ แต่ละประเทศก็สามารถที่จะขอสิ่งแลกเปลี่ยนในการที่จะรับรองให้อเมริกาเข้าเป็นสมาชิกใหม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นอำนาจการต่อรองของประเทศสมาชิกเดิมต่ออเมริกาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะสิ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อญี่ปุ่นเดินหน้าต่อ ประเทศสมาชิกอีกทั้ง สิบ ประเทศรวมกับญี่ปุ่นเป็น สิบเอ็ด ประเทศก็เดินหน้าต่อด้วย และไม่น่าเชื่อนะครับ ข้อตกลงการเจรจาการค้าที่เจรจายืดเยื้อเรื้อรังมาตั้งแต่ สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบเจ็ด สิบ ปีหาข้อสรุปไม่ได้
อืม
แต่พออเมริกาออกไปปุ๊บ ข้อตกลง ที พี พี เดิมที่มีสมาชิกเหลือแค่ สิบเอ็ด ประเทศ สามารถสรุปข้อตกลงได้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบแปด
ครับ
เร็วมากนะฮะตกลงกันว่าจะเดินหน้าต่อ
ครับ อืม
พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด มกราคม สองพันสิบแปด สรุปได้นะครับ ตัว text ที่เป็นข้อตกลง สามสิบ chapter เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองพันสิบแปด
อืม
แล้ววันที่ แปด มีนาคม สองพันสิบแปด ทั้ง สิบเอ็ด ประเทศก็ลงนามสรุปข้อตกลง
เร็วมากเลยนะเร็วมาก
แล้วก็ใช้เวลามีผลบังคับใช้ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบแปด เพราะฉะนั้นไอ้ความเร็วแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
มันเกิดขึ้นจากอะไรล่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นจากการที่อเมริกาออกไปไง เพราะหลาย ๆ เรื่องที่อเมริกาวางกฎกติกาไว้เพราะอยากจัดระเบียบโลกอยากปกป้อง
อืม อืม
ผลประโยชน์ของบริษัทอเมริกา จะเป็นบริษัทเกษตรยักษ์ใหญ่ จะเป็นบริษัทยาข้ามชาติ ก็ถูกปลดล็อกไง
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่เหลืออีก สิบเอ็ด ประเทศ ซึ่งก็ต้องการผลประโยชน์ในเรื่องของเฮ้ย
ครับ
ฉันอยากเข้าถึงยา ฉันอยากเข้าถึงเรื่องโน้นนี่นั่นได้ ก็คุยกันง่ายฉลุยครับ
ครับ
เขาก็เลยเรียกข้อตกลงนี้ว่า
อืม
comprehensive
อืม
ครอบคลุม
อืม
และ progressive and progressive agreement ก็คือเดินหน้าต่อไปได้
ก้าวหน้า ครับ
เพราะอเมริกาออกไปแล้ว
คราวนี้มีตรงนี้ฮะ
ครับ
ฟังจากอาจารย์แล้วผมเพิ่งเกิดข้อสงสัย
ครับ
ฟังจากอาจารย์เนี่ยพื้นฐานเนี่ยตอนสี่ประเทศเริ่มแรกเนี่ย
อือฮึ
เมื่อสองพันหกใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าคงยังไม่คิดจะทำอะไรกับจีนนะ
ไม่ไม่
แต่พอ อเมริกาเข้ามาเนี่ย ความคิดที่จะกันจีนก็ชัดเจนขึ้น
ถูก ใช่ครับ
ถ้ามาถึงเนี่ยอเมริกันถอนเหลือญี่ปุ่น
อือฮึ
ก็ยังไม่มีจีนเข้ามา
ครับ ครับ
สะท้อนอะไรครับ
เอ่อ จริง ๆ แล้วการที่ยังไม่มีจีนเข้ามาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแน่นอนญี่ปุ่นเองก็อยากจะให้วงเนี้ยมันเป็นวงของญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับ
อืม อืมอืม
และในขณะเดียวกัน เอ่อ ญี่ปุ่นกับจีนเองก็มีวงอื่น ๆ ให้เล่นอยู่แล้ว
อืม
นั่นก็คือ อาร์เซป หรือว่าอาเซียนบวกหก
อืม
ที่เราคุยกันมาตลอดในรายการของเราหลายๆครั้ง
ครับครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ญี่ปุ่นก็อยากให้อันเนี้ยเป็นวงที่ไม่ต้องมีจีนไงนะครับ
อืมแล้วจีนเขาไม่น้อยใจแย่เหรอ
เอ่อ ในที่สุดแล้ว คือเราก็มีข้อตกลงด้วยครับว่าสมาชิกที่คุยกันในรอบเจรจาเนี้ยในที่สุดก็จะไม่รับสมาชิกเพิ่ม
อืม
ในในรอบที่เจรจาเพื่อหาข้อสรุปนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งมีสมาชิกเพิ่มเข้ามา มันก็จะเพิ่มประเด็นการเจรจาไปเรื่อยๆ ก็หาข้อสรุปไม่ได้สักที
ครับ ครับ
แล้วพอหาข้อสรุปได้มีผลบังคับใช้ แล้วเดี๋ยวจะรับสมาชิกเพิ่มหรือเปล่า
ครับ
จะรับยังไงค่อยเป็นเรื่องในอนาคต
ครับ
ซึ่งนาทีนี้เนี่ยก็มีหลังจากการประชุมสองสภาของจีนเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ฮะฮะ
ก็มีนักข่าวของนิเคอิครับ
ครับ
ไปถาม สีจิ้นผิงเลยด้วยซ้ำนะครับว่า
ครับ
จีนคิดยังไงต่อ
อืม
Trans-Pacific Partnership เอาขอโทษไม่ใช่ถามสีจิ้นผิงถามหลี่เค่อเฉียง
อืมนายกครับ
นายกรัฐมนตรี หลี่เค่อเฉียงก็ตอบว่าจีน open แล้วก็
อืม
positive
อืม
กับเรื่องของการที่จีนจะเดินหน้าเข้าเป็นสมาชิก ที พี พี ไหมเพราะฉะนั้นจีนเองเขาเล่นทุกเวทีอยู่แล้วครับเพราะเขารู้ว่าการเข้าสู่เวทีการค้าพวกนี้การรับโอกาสทางการค้าพวกนี้เนี่ยมันเปิดตลาด
อืม อืม อืม
มันเป็นกฎกติกาใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจีนเองก็เปิดอยากจะเข้า
ครับ
เช่นเดียวกับอีกหลายๆประเทศทั่วโลกครับ
ครับ
เมื่อเห็น สิบเอ็ด ประเทศเดินหน้าโดยที่ไม่มีอเมริกาก็ยังอยากเข้าสู่ ที พี พี อยู่
ครับ
ที่เป็นเวอร์ชันใหม่เรียกว่า CPTPP
ครับ
ประเทศไหนบ้างล่ะที่อยากเข้า CPTPP ตอนนี้แน่นอนสหราชอาณาจักร
อืม
ตอนนี้ออกจากยุโรปแล้วถูกต้องไหมครับอังกฤษก็อยากเข้านะครับใกล้ๆบ้านเรา
อืมอืม ครับ
อินโดนีเซียอยากเข้าฟิลิปปินส์อยากเข้าเช่นเดียวกับ
ครับ
เกาหลีใต้ก็อยากเข้าประเทศไทยเราเองก็แสดงเจตจำนงว่าอยากจะเข้าแต่ไอ้การเข้าเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันไม่ได้ไปถึงแล้วแบบขอเข้านะ
อืม
มันต้องมีการเจรจาครับ
ต้องมีค่าตั๋ว
แน่นอนและการเจรจานี้ก็มีค่าตั๋วด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับนี่แหละฮะ ท่านผู้ชมครับเราก็วาดภาพของโลกแคบมาแคบมา คราวนี้ พอเข้าใจบริบทของสิ่งแวดล้อมแล้วเข้าบ้านเราละครับ จากนี้ไปเราก็จะเจาะ <coughs> เข้ามาถึงประเทศไทยกับ CPTPP นะฮะก็คงต้องรบกวนอาจารย์แต่ช่วงนี้
ครับ
ขออนุญาตพักสักนิดนึงครับ
ได้เลยครับครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช.
ครับเอาละครับเราก็ วาดภาพนะรวมๆให้เห็นภาพของโลกภาพของภูมิภาค นะฮะคราวนี้ ก็จะมาถึงคำถามที่ท่านผู้ชมคงอยากจะได้รับความคิดเห็นของท่านอาจารย์ ดรปิตินะครับว่าเอาละเข้าใจเรื่องราวแล้ว เรื่องของไทยเป็นยังไงครับ
ครับอ่ะโอเค
ต้องเล่าประวัติศาสตร์หน่อยดีไหม
ครับครับเรื่องของไทยเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แน่นอนอเมริกาเป็นตลาดใหญ่
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเราก็ค้าขายกับอเมริกาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในอดีตเราก็เคยมีความคิดเช่นเดียวกันในการที่จะทำเขตการค้าเสรีกับอเมริกา
ครับ ครับ
นะครับการเจรจาเขตการค้าเสรีไทยอเมริกาเนี่ยก็เริ่มปี สองพันสาม
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนตอนนั้นก็มีหลายฝ่ายกังวลนะครับเพราะว่าอเมริกาเองก็ต้องการที่จะเข้าสู่ตลาดไทยแล้วก็ต้องการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของ
ครับ อืม ครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาด้วยไม่ว่าจะเป็นบริษัทเกษตรยักษ์ใหญ่บริษัทยายักษ์ใหญ่นะครับก็เลยทำให้มีการต่อต้านมากพอสมควร
อืม ครับ ครับ
แต่แล้วในที่สุดการเจรจาไทย ยู เอส เอฟที
อืม
เอ เนี่ยมันก็จบลงไป
ครับ
เพราะว่าเกิดการรัฐประหารในประเทศไทย
ปีไหนฮะ
นะครับ
มันบ่อยบ้านเรา
เอ่อสองพันหกครับ
สองพันหก
ครับสองพันหกนะครับ
ห้าสี่สาม
ก็สี่เก้านะครับอ่าสี่เก้า
อ๋อ ครับครับ
ก็จบไปนะครับ
ครับ ครับ
การเจรจานี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยพอพอเวลาผ่านไป
อืม อืม
ซี พี ที พี พี เกิดขึ้นได้นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วญี่ปุ่นเป็นตัว
อืม
lead
ครับ
นะครับแน่นอนว่าญี่ปุ่นเองก็อยากจะให้ประเทศที่อยู่ใน supply chain ของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เข้า ซี พี ที พี พี ให้ครบ
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาก็จะได้ได้คุมทั้ง supply chain แล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ได้เต็มที่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองก็ชวนไทยว่า
อืม
ไทยเราเข้าเป็นสมาชิก ซี พี ที พี พี ไหมนะครับเวลาเราไปดูที่ข้อตกลงของ
ครับ
ซี พี ที พี พี เนี่ยครับข้อตกลงของ ซี พี ที พี พี เนี่ยมี preamble คืออารัมภบท
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น chapter หรือว่าข้อบทต่างๆมีทั้งหมด สามสิบ ข้อบท
ครับ
นะครับถ้าตัดข้อบทที่ สามสิบ ออกไปข้อบทที่ สามสิบ คือ final provisions
อืม
ก็จะเหลือตั้งแต่ข้อบทที่หนึ่งจนถึงข้อบทที่ ยี่สิบเก้า
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเก้าเนี่ยครับ สิบสี่ ข้อบทเป็นเรื่องของการเปิดตลาด
อืม
ในขณะที่ตั้งแต่ข้อบทที่ สิบห้า ถึงข้อบทที่ ยี่สิบเก้า เป็นเรื่องของกฎกติกาทางการค้า
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงการเข้าเป็นสมาชิก ซี พี ที พี พี เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแต่เฉพาะโอกาส
ครับ
ในการเข้าสู่ตลาด
ครับ
ซึ่งเป็นตลาดของ สิบเอ็ด ประเทศ
ครับ
ขนาดประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีของทั้งโลกเท่านั้นแต่มันยังพูดถึงกฎกติกาที่จะเป็นระเบียบทางการค้าในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าสู่
ครับ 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 อืม ครับ
ซี พี ที พี พี เนี่ยอย่าเพิ่งลิงโลดว่าโหย
อืม
มันคือโอกาสที่จะค้าขายเท่านั้นแต่การค้าขายเหล่านี้ก็ทำให้เราต้องปรับมาตรฐานของเราด้วย
ครับ ครับ
ต้องยอมรับมาตรฐานของระดับโลกเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนหลายๆอันก็มีทั้งเสียงสนับสนุนมีทั้งเสียงคัดค้านแต่คำถามที่สำคัญคือแล้วทำไมจะต้องมาเร่ง
ครับ อืม ครับ อืม
เวลาในตอนนี้ด้วย
ครับ
นะครับทำไมถึงจะต้องมาเริ่มพิจารณาตอนนี้เนี่ยก็มีเหตุผลทั้งจากแบบเศรษฐศาสตร์กระแสหลักกับแบบภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับถ้าดูแบบเศรษฐศาสตร์กระแสหลักก็คือ เอ่อ ซี พี ที พี พี เนี่ยลงนาม แปด มีนา สองพันสิบแปด
ครับ
นะครับโดยมีข้อเอ่อบอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าสมาชิกเกินกึ่งหนึ่ง
อือฮึ
ลงสัตยาบันมีผลบังคับใช้เออลงสัตยาบัน CPTPP ก็จะมีผลบังคับใช้
ครับ
นะครับพอถึงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด เนี่ย
ครับ
ประเทศที่ให้สัตยาบันแล้ว
อือฮึ
นะครับก็ประกอบไปด้วยเม็กซิโก
อือฮึ
ญี่ปุ่น สิงคโปร์ นิวซีแลนด์ แคนาดา ออสเตรเลีย
ครับ
แล้วก็ประเทศล่าสุดที่เพิ่งให้สัตยาบันไปเมื่อพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ก็คือเวียดนาม
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เจ็ด ประเทศ ลงนามให้สัตยาบัน ก็เลยทำให้ CPTPP มีผลบังคับใช้
อือฮึ
สี่ ประเทศที่ยังไม่ได้ให้สัตยาบันคือเปรู ชิลี มาเล บรูไน
อือฮึ
แต่ CPTPP ก็มีผลบังคับใช้ไปแล้ว
ครับ
นะครับ และในการมีผลบังคับใช้เนี่ยครับใน ข้อบทนะครับที่พูดถึงข้อบทสุดท้าย ข้อบทที่สามสิบ
ครับ
Final Provisions
ครับ
ก็พูดถึงการเปิดรับสมาชิกใหม่ด้วย
ครับ
พอพูดถึงการเปิดรับสมาชิกใหม่มันก็จะมีไทม์ไลน์เพิ่มขึ้นมาครับว่าสิงหาคมนี้
ครับ อือฮึ
จะมีการพิจารณารับสมาชิกใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไทยสนใจจะเข้าไปร่วมเจรจา เจรจานะครับไม่ได้เข้าไปเป็นสมาชิกนะครับ
อือฮึ
เข้าไปร่วมเจรจาว่าอ่ะข้อที่ไทยจะได้ ข้อที่ไทยจะรับได้รับไม่ได้ จะได้อะไรยังไงบ้าง จะไม่ได้อะไรยังไงบ้างเนี่ย เราก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ช่วงนี้ครับ
ครับ
เมษาพฤษภามิถุนาถูกต้องไหมครับเพื่อให้ทันกับเดือนสิงหาคม
ครับ ครับ
นะครับ นั่นเป็นเหตุผลแบบดูตารางเวลา
ครับ ครับ
แต่ถ้าไปดูเหตุผลแบบภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจ หรือว่าเหตุผลแบบ political economies เนี่ย เศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ต้อง
ครับ
ชิงไหวชิงพริบกันด้วย
ครับ
เพราะการที่คุณไม่ได้อยู่ในการเจรจามาตั้งแต่ต้น แล้วอยู่ดีคุณจะเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ย
อือฮึ
คุณต้องได้รับการรับรองจากสมาชิกเดิมใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะนั้นไทยก็ต้องไปเคาะประตูญี่ปุ่น ไปเคาะประตูเวียดนาม ไปเคาะประตูชิลี ไปเคาะประตูประเทศที่เขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วว่า ช่วยรับรองให้ผมเข้าเป็นสมาชิก CPTPP ได้ไหม
อือฮึ
แน่นอนประเทศเหล่านั้นก็จะต้องบอกมาว่าโอเค ผมยอมรับคุณได้แต่คุณต้องให้สิทธิตึ้ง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 อย่างนี้กับผมนะถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าถ้าเราจะเข้า CPTPP เราต้องไปดีลกับ สิบเอ็ด ประเทศ
ครับ
สิบเอ็ด ประเทศนี้เขาเรียกร้องอะไรเรามา ถ้าเรารับได้ แล้วเรารับตัว CPTPP ได้ เราก็เดินหน้าเป็นสมาชิก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกร้องมา แล้วตัว CPTPP เองเรารับไม่ได้ เราก็ยุติไม่เป็นสมาชิก ตอนนี้คือทางเลือกที่เราต้องเลือก
ครับ
แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ถ้าเราจะเข้าญี่ปุ่นก็อยากให้เราเข้านะ เพราะญี่ปุ่นอยากได้
ครับ
supply chain ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ครับ
หลาย ๆ ประเทศก็อยากให้เราเข้า เราก็อาจจะเจรจาง่ายหน่อย
ครับ
แต่ว่าถ้าเราทอดเวลาออกไป ลองนึกภาพดูจีนก็เข้า
อือฮึ
เกาหลีก็เข้า
อือฮึ
สหราชอาณาจักรก็เข้า อินโดนีเซียก็เข้า ฟิลิปปินส์ก็เข้า ถ้าเราอยากจะเข้าตอนหลัง นั่นแปลว่าเราต้องไปขอการรับรองจากหลายประเทศมากยิ่งขึ้นนะ
จะไปดูหนังก็ต้องไปนั่งแถวหน้าเลย
<laughs> ถูกใช่ไอไอสิทธิง่ายๆอะไรพวกนี้ก็คงจะหมดไปละนะครับ
ครับ อา
แล้วถ้านั้นยังไม่พอ
ครับ
เขาก็มองกันอีกว่า นอกจากเราจะเจรจากับแค่ สิบเอ็ด ประเทศ ไม่ต้องไปเจรจากับหลาย
ครับ
ๆ ประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
ในอนาคตอ่ะ อเมริกา
อืม
ก็ต้องยอมรับกฎระเบียบเหล่านี้ไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
พ้นจากทรัมป์ไปอ่ะ
ครับ
ถ้ากลายเป็นโจไบเดนถ้ากลายเป็นเดโมแครตอ่ะ
ครับ
เขาก็อาจจะต้องกลับมา CPTPP อีกรอบ
ครับ
ดังนั้นถ้าเราเข้าไปก่อนอเมริกาแปลว่าวันที่อเมริกาเข้า
อืม อืม
อเมริกาก็ต้องมาเคาะประตูบ้านเรานะ
อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะเจรจาต่อรองกับอเมริกาได้นะว่าเรา
อืมอืม ครับ
อยากได้นั่นเราไม่อยากได้นี่
ครับ
แล้วเราก็กันอเมริกาได้นะลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นครับ
เวลา ครับมาแต่ทิ้งท้ายได้พอเหมาะพอควร
ครับ
นะครับผมคิดว่าอย่างนี้ว่า มาถึงตอนนี้
ครับ
เท่าที่ผมติดตามจากข่าวเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ดูเหมือนว่ามีสองความคิดหลัก
ครับ
นะฮะความคิดแรกคือ no นะครับไม่เอาไม่ยุ่ง
CPTPP ครับ
กับอีกความคิดหนึ่งที่บอกว่าก็ลองไปเจรจาดูก่อนสิ
อือฮึ
ไม่อย่างที่อาจารย์บอกไม่ได้แปลว่าไปเจรจาแล้วต้องไปรับ
ถูกใช่
รับไม่ได้เราก็ไม่รับ
ใช่ครับ
ดูเหมือนจะมีสองทางเลือก
ครับ
นะครับณบัดนี้ คราวหน้า
ครับ
นะฮะเราคงจะมาพูดกันให้ชัดว่า เข้าร่วมกับไม่เข้าร่วม
อือฮึ
มีข้อดีข้อเสียอะไร
ครับได้ครับ
นะเพื่อประกอบการตัดสินใจ
ครับ
นะฮะวันนี้ ว่าที่จริงเวลาค่อนข้างจะบีบนะสิงหานี่อีก
<laughs>
ไม่กี่
ครับ
วันแล้วนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์
ครับ
พบกันตอนที่สามของ รู้จัก CPTPP ครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน